สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้วันที่สิบเก้าแล้วนะครับผมเมษา สองห้าหกหกนะครับผมเซียนยอดให้แนวทางมาแล้วครับผมวันนี้นะครับผม งวดก่อนเอ้ยเจ็ดหนึ่งห้านะครับผม มีหนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดผ่านหนึ่งเจ็ดมาอยู่บนนะครับผม วิ่งหนึ่งบนไปอยู่ล่าง ก็มาดูงวดวันที่สอง พฤษภาคมนะครับผม เซียนยอดก็ให้แนวทางมาแล้วครับผม วันที่สองพฤษภาหกหก วิ่งบนมีสี่ จับคู่สามตัวมี ห้าสี่หนึ่ง สองหกหก หนึ่งสี่เจ็ด สามหกหกโอ้จะมาเบิ้ลอีกบ่ สองตัวมี สี่หนึ่งหนึ่งสี่ เจ็ดสี่หกหกนะครับผม เสียนยอดให้แนวทางมา วิ่งล่างมีหก จับคู่ให้ หนึ่งห้า สองหก เซียนยอดบุรีรัมย์ ครับผม เดี๋ยวจะโทรไปสัมภาษณ์เซียนยอดไม่รู้จะรับสายหรือเปล่า ไม่รู้ท่านจะว่างหรือเปล่าก็ขอบพระคุณเซียนยอดที่ให้แนวทางมานะครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโทรไป
ไม่น่าเลย
เจ็ดยางละแต้มหนึ่ง
ครับหนึ่งหกศูนย์ห้าดูสิซื้อทั้งบนทั้งล่างเลยให้ไปอ่ะ
เออ
ไปก็ หนึ่งห้าหนึ่งหกเอาผมว่ามันตัวนี้แหละ
มันหมดที่ไหน
เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้เจ็ดหนึ่งห้าเนาะ
ที่ไหนได้ออก ครับ
เจ็ดหนึ่งห้าเราดันไม่แยกออกมาเซียนยอดไม่แยกออกมาไปเน้นแต่
ผมก็ไม่ได้กลับด้วย ครับไม่ได้
หนึ่งห้าหนึ่งหก
ครับไม่ไม่ได้แยกเลยผมว่ามันมาอย่างนั้นแหละนึกในใจไม่นึกว่าเพราะว่า ไอ้ไอ้บนก็พอว่าน้อยไอ้ไอ้เก้าศูนย์เจ็ดแล้วผมก็ว่ามันไม่มาอีกหรอกมั้งไอ้ศูนย์หกอ่ะศูนย์หกมีแต่ตัดออกผมไป มันไม่มาศูนย์อะไรจะมาบ่อยแค่นี้นะ
งวดนี้ก็จะมาอีกเด้อศูนย์น่ะมันจะมาอยู่ล่างอีกเด้งวดนี้น่ะ
ก็ไม่รู้ครับผมก็ให้ล่างไปหนึ่งห้ากับสองหกนี่มั่นใจยังไงต้องมาแน่นอนเลยผมคิดอย่างนี้เลยตามสูตรที่เคยทำ
งวด งวดนี้มั่นใจไหมงวดนี้
ครับผมมั่นใจอยู่
อ
มันใจืทั้งบนทั้งล่างเลยงวดนี้
ม อ๋อ
ครับ เอ้
วงวงกลมให้ตัวไหนงวดนี้
วิ่งก็ วงกลมไอ้ มีวงกลมให้ไอ้ไอ้หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ด
กับห้าสี่หนึ่งเลยครับ ครับ หนึ่งสี่เจ็ดห้าสี่หนึ่งแล้วก็ไอ้ ไอ้สามเจ็ดเจ็ดสี่อะไรนะไอ้ว่าไอ้ไอ้สองไอ้สองหกหกสามหกหกนี่ เป็นตัวกันครับ
อืม
แต่ว่าไอ้ ไอ้ตัวล่างตัวนี้ก็คือหนึ่งห้าเนี่ยแหละครับ
หนึ่งห้า
รองมาคือ
อืม
สองหกครับ มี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 แค่นั้นแหละงวดนี้ให้เยอะก็เวลาไม่ถูกก็ไม่ถูกทั้งหมดเลย
<laughs>
แต่ก็แค่นี้ก็ไม่ไม่เท่าไรละมั้งแค่สิบกว่าเลขนะเนาะ
ครับ
ครับไม่ครับไม่มีเปลี่ยนแปลงครับยังเหมือนเดิมเลย
อืม
เพราะว่ายังไงก็ต้อง แต่ศูนย์ผมว่าอาจจะนอนหลับหมดละมั้งมันมาสองครั้งแล้วเนี่ย
เยอะผมกลัวว่าจะมาล่างอีกนะศูนย์งวดนี้เนี่ย
ถ้าล่างก็มีแต่มีแต่ ศูนย์สี่หกศูนย์นะครับ นี่นี่ที่ที่กะดูนะ
แต่ว่าสามสามกำลังวันมาแรงเด้อสาม
ครับมันก็มาแรงอยู่เพราะว่าวันอังคารเนาะ
งวด งวดนี้สามมาแรงอะ
ก็จริงอยู่บางบางครั้งไอ้กำลังวันไม่ไม่มาสักตัวมันตกก็มีเหมือนกัน
<laughs> ใช่ไหม
ก็เอาแน่ไม่ได้หรอกหวยทุกวันเนี่ยแต่แต่แต่สามนี่ผมว่ามาไอ้นี่เลยครับ เพราะว่าสามเนี่ยอาจจะมา สามหกหกก็ได้
อ
เป็นหลักร้อยอืย่างนี้นะ
ม อืม
แต่ว่า ก็ไอ้ของ แต่ของมองไม่เห็นก็ยังว่าเนาะ
ครับ ก็สุดฝีมือแล้วเนาะ คำนวณสุดฝีมือแล้วเนาะ
ครับ ตัดสุดที่มือแล้วคำนวณแต่ก่อนไม่เคยพลาดมามาเจอสมัยไอ้ประยุทธ์นี่โอ้ตามไม่ทันเลย
<laughs> อืม
มันมันจะตุกติ๊ก อยู่ทุกงวดเลย
<laughs>
น่าลองสังเกตดูเนอะ ไอ้ ตูนนี่ไม่เคยมาหลักหน่วยหลักหน่วยแล้วมาแต่หลักสิบตลอดปีเลย
งวดนี้งวดเมื่อกี้ก็ออกรหัสอะไรนะ ออกรหัสองค์ องค์อะไรเขารู้หรอกองค์พี่เขานั่นแหละ
เออก็นั่นแหละเอาแต่อย่างนั้นเลยมาออก มันจะจะเอาแต่ แต่ พวกนั้นแหละมาออก ผมงงกัน
อืม
ไม่ไม่รู้ มันจะ เอายังไงมาออกเอาแต่อย่างนั้นเลย
อืม
ผมก็แปลกเหมือนกัน ไม่แล้วน่าได้ได้สังเกตดูไหมปีนั้นอ่ะ ไอ้คุณทองแดงเขาอายุสิบเจ็ดปีตายอ่ะ ออกมาก็หนึ่งเจ็ดจริงๆอ่ะคนเขาติดตามเขาก็ถูกแซ่ซ่าเลย
อืม อืม
ผมจนว่าโอ้ยเอาแต่ไอ้ ที่สูงๆมาออกนี่เสร็จเลย <laughs> ดูดูไปแล้วก็ แต่ถ้าคนติดตามไอ้ ไอ้พวกนั้นก็อาจจะได้อยู่เขารู้เนี่ยเขาดักหมดเนี่ย
อืม
ครับแต่เราไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยสนใจก็ไม่ไม่ได้ติดตามกับเขาอย่างนั้นเขา มีแต่พลาดกับพลาดเลย
อืม
แบบนี้นี่ยังยังไม่เน้นใช่ไหมครับนี่
เน้นแล้วเดี๋ยวนี่ขีดให้เน้นให้แล้วเนี่ย
ครับก็ก็แค่นั้นแหละแล้วสัมภาษณ์ใกล้ๆจะออกก่อนเนาะ
เนี่ยสัมภาษณ์แล้วเดี๋ยวนี่
อ๋ออย่างนั้นเหรอโอ้ยอย่างนั้นผมคุยเยอะมันใช่มันเกินเวลาเลยนี่
<laughs> คุยเยอะว่ะ ยังยังไม่เกินนี่ผมก็ไม่ได้ ยังไม่เกินแค่เจ็ดนาทีเอง
ครับก็อย่างว่านะก็ ผมก็มั่นใจว่าถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่ติดตามก็งวดนี้งวดวันที่สองพฤษภานี้อาจจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเพราะว่า คำนวณจนสุดความสามารถแล้ว
อืม
แปลว่าถ้าวิ่งก็แบบให้แบบ แบบอย่างนั้นแหละวิ่งอ่ะผมก็วิ่ง วิ่งสี่บน วิ่งล่างหก อย่างละเม็ด
ครับผม
อ่าถ้าวิ่งหลายตัวไอ้ หลายตัว เอ ซี ก็จะจะตัดสินใจไม่รู้จะเอาตัวไหนมันลังเลผมคิดอย่างนี้เลยถึงได้ให้อย่างละเม็ดไปเลยถ้าผิดก็ผิดวัดดวงกันไปเลยถ้าถูกก็ถือว่า
อืม
ได้ไป แต่แต่งวด วันที่สองพฤษภาเนี่ยผมก็มั่นใจว่ายังไงไอ้หนึ่งสี่เจ็ดกับ ห้าเอ่อห้าสี่หนึ่งนี่ผมว่ายังไงต้องเข้าสามตัวแน่ๆเลย
อืม
มันมันมีแค่นั้นแหละ แล้วก็ถ้ารองลงมาถ้ามาเบิ้ลก็หกหกมีแค่นั้นแหละ
อืม
ก็เหมือนมันปีที่แล้วที่มันออกล่างหกสี่ใช่ไหม
ครับ
หกอะไรหกสี่ เจ็ดห้าแปดหกเก้าเจ็ดศูนย์แปดเป๊ะเลยไม่ต้องกลับด้วยงวดหลังอะเลขล่างอะแต่งวดนี้มันเจ็ดหนึ่งแปดสองเก้าสามศูนย์สี่หนึ่งห้าสองหกถ้ายังยังขึ้นก็สองหก
อืม
หนึ่งห้าเนี่ยเป็นตัวตัวตัวเด่นเลย
ครับ อืม
แต่มันมันจะออกอย่างนั้นนะ อันนี้เฉพาะล่างนะสองตัวสองตัวก็ สองหกตัวกัน หนึ่งห้าตัวเด่นเลย ก็ก็มีแค่นั้นแหละครับงวด
เอ๊ะมันจะมา ไม่แน่เนาะ
ครับ อย่างว่าเลยผมก็
ลูกกลมๆเนาะลูกกลมๆก็ไม่แน่นอนเนาะ
ได้ยินอาจารย์บางคนว่า ครับ
<laughs> สูตรคำนวณก็มีเข้ามีหลุดเนาะ
อาจารย์บางคน ครับธรรมดาอาจารย์บางคนก็ว่าว่ามีดับอยู่ ผมไม่ไม่ไม่เคยเชื่อใครหรอกว่าเลขเลขมันจะดับเพราะว่าเวลาเขาออกมาไม่ถูกตัวเลขเราก็ว่าเราดับอยู่มันไม่มีหรอกเลขดับ
ครับ
ครับ แล้ว ได้เห็นบาง เห็นโอยูทูบมีพระองค์หนึ่งไม่รู้อยู่พระไม่รู้อยู่วัดไหนบอกว่า เอาไปซื้อโยมเอาไปซื้อแล้วสั่งก๋วยเตี๋ยวกินคอยเบิกเงินได้เลย พอออกมาไม่เข้ากับตัว
<laughs>
<laughs> แล้วยังบอกว่าให้ไปดูไปจองรถป้ายแดงไว้เลย <laughs> พอออกมาเงียบ
อืม อ่าครับผมขอบคุณเซียนยอดมากครับผม
ครับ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 ขอให้โชคดีให้เจริญเจริญร่ำรวย มีเงินมีทองนะครับ
ครับผมเซียนยอดเช่นกันเด้อ
มีเงินทองใช้ตลอดปีใหม่นี้ครับ ครับ
งวดนี้ก็ให้ถูกสิบสองล้านเด้องวดนี้เนี่ย
ครับผมก็ปรารถนาอยู่ทุกงวดแหละครับ
ครับสวัสดีครับผม ครับพ่อแม่พี่น้อง ครับพ่อแม่พี่น้องเซียนยอดแกก็บอกว่ามั่นใจร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม คลิปนี้ก็แค่แนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม แต่ก็คอย เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับผมถ้าไม่มี เอฟ ซี ทางช่องก็จะอยู่ไม่ได้นะครับผม ทางช่องก็ไม่มีอะไรมอบให้นอกจากคำอวยพรหลับก็ให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ให้ได้เงินแสนคิดปรารถนาสิ่งไหนสมใจทุกประการนะครับผม หลังปีใหม่นี้ก็ขอให้ร่ำรวยทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ